พรานแสนเผชิญพรายปอบ ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้าเข้ามามีบทบาทในชีวิตของมนุษย์แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าพเจ้าเป็นหนึ่งในลูกชาวไร่ชาวนาที่เดินไปบนหนทางแห่งการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากได้รับโอกาสทางการศึกษาที่สูงกว่าใครหลายคน ฉะนั้นความก้าวหน้าของอาชีพ การงานดีๆจึงพุ่งเข้ามาหาดังว่า เพื่อนที่เรียนชั้นประถมด้วยกันหลายคน หยุดเรียนกลางคันเพราะ เพราะความเชื่อผิดๆของพ่อแม่ที่ว่า การเรียนไม่จำเป็นเท่ากับการหาเงิน จะหาเงินให้ได้มากๆก็ต้องทำงาน ถ้ามัวเรียนอยู่จะไม่มีเวลาหาเงิน ที่สุดก็ต้องตัดการศึกษาของลูกตัวเองด้วยการพาไปทำไร่ทำนา เด็กบางคนก็ชอบเพราะไม่ต้องมานั่งท่องตำรับตำลาไม่ต้องมาสอบกลางภาคปลายภาคกันให้ปวดขมับ แต่เด็กบางคนใฝ่ดีอยากเรียน พ่อแม่กลับไม่ยอม พาออกไปทำงานทั้งที่เด็กวิงวอนร้องไห้น้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด สุดท้ายก็ต้องยอม เพราะพ่อแม่ยกเอาเหตุผลหลักซึ่งเป็นสิ่งสำคัญขึ้นมาบอก เงินจะซื้อข้าวกินแต่ละวันยังไม่มี กูจะเอาเงินที่ไหนส่งมึงเรียน ตัวข้าพเจ้าดีหน่อยว่าพ่อแม่ให้อิสระทางความคิดอย่างเต็มที่ อยากเรียนก็เรียนไม่อยากเรียนก็ออกมา ดีว่าป้าของข้าพเจ้าที่อยู่ในเมืองกรุง เล็งเห็นว่าหากปล่อยไว้หลานในไส้อย่างข้าพเจ้าคงไม่พ้นอาชีพชาวไร่ดังคนอื่นๆเป็นแน่ จึงออกปากขอข้าพเจ้าไปเลี้ยงดู และส่งเสียทั้งค่ากินอยู่และค่าเล่าเรียนจนข้าพเจ้าสามารถเรียนจบปริญญาตรีได้ตามเกณฑ์ ก่อนปีใหม่ ป้าของข้าพเจ้าพากลับบ้านนอก ด้วยว่ามีน่าจะทำบุญใหญ่หาบรรพบุรุษที่ล่วงลับ นั่นเองข้าพเจ้าจึงมีโอกาสได้กลับมาเหยียบถิ่นเดิมที่เคยอยู่ หลังจากหายหน้าจากที่นี่ไปเกือบยี่สิบปี และการกลับมาครั้งนี้ข้าพเจ้าถือโอกาสพาเพื่อนชาวกรุงมาเที่ยวเล่นดูธรรมชาติด้วยกันเสียเลย เห็นเขาบอกว่าอยากเห็นอะไรที่มันเจริญตากว่าตึกลาบ้านช่องอยู่บ่อยครั้ง หลังจากกลับมาได้เพียงสองวัน เพื่อนชาวกรุงของข้าพเจ้าเกิดล้มป่วยเพราะอากาศเปลี่ยน ขณะที่ข้าพเจ้าออกไปซื้อของกินเล่นในเย็นวันหนึ่ง บังเอิญได้พบกับเพื่อนสนิทในวัยเด็กชื่อว่าทศ ที่ตอนนี้ได้เป็นชาวไร่เต็มตัว แม้อาชีพของเขาจะไม่มีหน้ามีตาให้อวดใครๆ แต่รายได้นั้นมากพอที่จะเหลือเก็บไว้มีเงินออกรถไถคันใหญ่ได้สบายๆ เองเป็นอย่างไรบ้าง เมืองกรุงน่าอยู่เหมือนบ้านเราหรือเปล่า ทศเอ่ยปากถามพร้อมกับยื่นขันเงินบรรจุน้ำฝนเย็นชื่นใจให้ข้าพเจ้าดื่มเพื่อคลายร้อน บ้านเรามีป่าไม้ท้องไร่ท้องนา เมืองกรุงหาสีเขียวแทบไม่ได้เลย เกอเอ้ยหันซ้ายแลขวาปะแต่ตึกสูงแงนคอตั้งบ่าหน้าปวดหัว ข้าพเจ้าตอบจากใจจริงเพราะเมื่อคิดไปคิดมาข้าพเจ้าอยากกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ข้าก็นึกว่าเอ็งจะชอบเมืองกรุงเสียอีก เรื่องความก้าวหน้ามันก็พอใช้ได้อยู่ เงินตาหาได้มากกว่าบ้านเราเป็นเท่า แต่ความสงบและบรรยากาศบริสุทธิ์บ้านเราดีกว่าเป็นร้อยเท่าพันทวีนัก ได้ยินเช่นนั้น ทศยิ้มกว้างหัวเราะออกมา ใบหน้ากล้างแดดจนแก่เกินวัยนั้นมีรอยยิ้มแห่งความสุขอย่างแท้จริง สุขจากข้างในไร้กังวล ขณะนั่งคุยสเปเหระกันอยู่นั่นเอง สายตาของทศก็เหลือบไปเห็น บุคคลผู้หนึ่ง เดินขย่องขย่งผ่านหน้าบ้านพร้อมกับถุงปุ๋ยสีขาวหม่นบรรจุอะไรสักอย่างอยู่ในนั้น เขาร้องทักและบุคคลผู้นั้นก็เดินเหลียวมาในเขตรั้วบ้าน ทศแนะนำว่าเขาชื่อพานแสน เป็นพานคนสุดท้ายของหมู่บ้านในขณะนี้ หลังจากได้นำตัวกันเรียบร้อย พานแสนก็วางถุงปุ๋ยใบนั้นลงกับพื้นอย่างแรง บิดคอไปมาแสดงท่าทีคลายเมื่อยก็จะเอ่ยปากบอกโดยไม่ต้องให้ใครถาม เม่นแม่ลูกสนใจไหม เท่าไหร่ละพาน แม่ห้าพันลูกสองพัน ได้ฉันเอาแต่รบกวนพานจัดการให้ด้วยนะ จะแกงเลี้ยงไอ้มิ่นมัน ทศบอกพร้อมกับชี้มือมาทางข้าพเจ้า การได้พบเจอเพื่อนเก่าสมัยเด็ก ทำให้ข้าพเจ้าติดแงกอยู่ในห้วงของความสุขจนลืมเวลา ผ่านไปพักใหญ่ เม่นสองตัวก็ถูกจัดการกับขนอันแหลมคมจนเกลี้ยง และชำแหละเป็นชิ้นเล็กๆ ทศตั้งหม้อก่อไฟเพื่อตั้งเตรียมแกงเนื้อเม่นเลี้ยงข้าพเจ้าเพื่อเป็นกับแก้มสำหรับเย็นนี้ สองทุ่มเวลาดี เราสามคนนั่งตั้งวงสุรากัน ที่แค่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ของบ้านทศ หลังจากเหล้าขาวหมดไปเกือบสองขวด พรานแสนเจ้าของเม่นสองตัวก็เอ่ยปากถามขึ้นเสียงอ้อแอ อยู่เมืองกรุงคงวุ่นวายน่าดูละมั้ง ก็ใช้ได้อยู่นะพาน อะไรที่บ้านเราไม่มี เมืองกรุงมี มันเลยค่อนข้างวุ่นวายอยู่นะครับ ข้าพเจ้าตอบยิ้มยิ้ม แต่สิ่งที่เมืองกรุงไม่มี แต่บ้านเรามีก็ใช่ย่อยนะ อะไรเหรอครับ ไอ้ที่ว่านั่น ผียังไงล่ะ ผีสางสิ่งลี้ลับ เมืองกรุงเห็นท่าจะไม่มีหรอกกระมัง ข้าพเจ้าได้ฟังก็นิ่งไป ส่ายหัวดิกให้กับคำถามนั้นของพานแสน ยกเหล้าขาวกระดกจนหมด แล้วตอบออกไปสั้นๆ คุณกูไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้หรอกครับ เขาบอกผีสางเป็นเรื่องเหลวไหล มันไม่เคยเจอนะสิ ลองถ้าได้พบดูสักครั้ง ขี้คลานจะช็อกตายไปเสีย พานแสนบอก ข้าพเจ้าเหลือบตามองแล้วจึงตั้งกระทู้ถาม พานเคยพบไหมครับ เรื่องลี้ลับที่ว่า เคยสิวะ เล่าให้ฟังได้ไหมครับ ข้าพเจ้าร้องขอด้วยความตื่นเต้น เพราะแม้จะไปอยู่เมืองกรุงนาน แต่ก็ยังชอบเรื่องราวเช่นนี้อยู่ไม่น้อย ได้ แต่เป็นเรื่องของคนอื่นนะ ไม่ใช่เรื่องของข้า พานแสนตอบสั้นๆ ก่อนจะตักแกงเผ็ดเนื้อเม่นเข้าปากและกระดกเหล้าตาม หลังจากนั้น เรื่องราวลี้ลับจากปากพานชลาก็เริ่มขึ้น นานมาแล้วในสมัยที่พานแสนยังเป็นหนุ่มน้อยเลือดร้อน หมู่บ้านแห่งนี้ถูกล้อมรอบไปด้วยป่าทึบและเขาสูง ชาวบ้านส่วนใหญ่จะหักล้างถางพง ยึดเอาที่ดินไร้เจ้าของในป่าลึกเพื่อทำไร่ ปลูกข้าวโพดหรือทำนาข้ามบันไดก็สุดแล้วแต่ความเหมาะสมของพื้นที่ตรงนั้น แน่นอนว่าระยะทางจากตัวหมู่บ้านไปถึงที่ทำไร่กลางป่านั้นไกลพอสมควร ฉะนั้นการเดินทางไปกลับไม่ต้องถามถึง เมื่อถึงฤดูทำไร่ ชาวบ้านจะพากันย้ายข้าวของเข้าไปอยู่ในป่าชั่วคราว อาจไปเฉพาะคนเป็นพ่อที่เป็นหัวเลี้ยวหัวแรง หรือไม่ก็ยกไปกันทั้งครอบครัว สามสี่เดือนจึงจะกลับเข้ามาในหมู่บ้าน เมื่องานไล่แล้วเสร็จเก็บผลผลิตเรียบร้อย ทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่ง ข่าวเรื่องแปลกๆว่าเขาลูกที่ตามูลพาครอบครัวไปถากถางเพื่อทำไร่ข้าวโพดนั้น มีสิ่งชั่วร้ายอาศัยอยู่ ตามูลเห็นมากับตา และมันยังทำร้ายครอบครัวของแก พากเอาชีวิตลูกเมียของแกไปจนสิ้น สิ่งที่ว่านั้น ตามูลแกบอกกับชาวบ้านคนอื่นๆว่า เป็นพายปอบ พายปอบที่ว่านี้เป็นคนละอย่างกับผีปอบที่เราเราท่านๆเคยได้ยิน ความดุร้ายและความหิวกระหายนั้นมีมากกว่ากันนับสิบนับร้อยเท่า เรียกว่า ดุจนไม่สามารถเจรจาขอร้องให้ละเว้นชีวิตของเหยื่อได้ ดุและแรง ชนิดที่ว่าผู้เป็นเจ้าของจะต้องปล่อยมันออกมาทุกๆวันพระ มิเช่นนั้น มันจะแว้งกลับเข้าไปกัดกินตัวเจ้าของจนตาย กลายเป็นผีและทอดร่างกายเป็นพาหนะให้มันใช้อาศัยออกหากิน ตามูไปพบมันครั้งแรกเมื่อยามโพเพของวันหนึ่ง วันนั้นแกต้องไปหาบน้ำมาใช้ในกระท่อมที่ปลูกไว้กลางป่าใกล้กับไร่ข้าวโพด ลูกเมียช่วยกันหุงหาอาหารที่บ้าน เรื่องงานหนักแกไม่อยากให้คนอื่นรับผิดชอบ จึงรับหน้าที่จัดการหาบน้ำด้วยตัวเอง หลังจากลัดเลาะไปตาแก่งหินน้อยใหญ่เกือบสิบนาที ที่สุดแกก็พาตัวเองมายืนหอบอยู่ข้างห้วยที่เป็นลูกสายของน้ำตกใหญ่ซึ่งส่งเสียงสู้ซ่าดังมาอยู่ไม่ไกลนัก กำลังที่จะหย่อนขู่ไม้ไผ่ที่ใช้ตักน้ำลงไปในห้วย สายตาของแกก็เหลือบไปเห็น เงาร่างของใครคนหนึ่งนั่งตะคุ่มอยู่ไม่ไกลนัก พอแกหันควักไปมองก็ต้องตกใจหายวาบ เพราะเงาร่างนั้นช่างคุ้นตา และแกรู้จักดี นั่นคือ เมียแรกของแกที่ควรทำกับข้าวอยู่ที่กระท่อมท้ายไร่นั่นเอง ตะมูลถึงแก่ฉงนจนเผลอปล่อยคู่ไม้ไผ่ลอยไปกับน้ำ ยืดตัวขึ้นจ้องไปยังร่างของเมียเขมิง แต่สายตาที่เมียมองกลับมานั้นช่างเย็นชา มันเป็นสายตาของคนที่ไม่รู้จักกัน ทั้งด้านชาและไร้ซึ่งความเป็นมิตร จู่ๆลากของเมียตามูลก็หันหลังกลับมาเดินหายเข้าไปยังป่าทึบเหนือน้ำตก คาแรกแกจะเดินตามไป แต่เอกใจนึกขึ้นได้ว่ามันแปลกๆเส้นทางจากกระท่อมมายังห้วยและน้ำตกแห่งนี้มีเพียงเส้นเดียวซึ่งแกเป็นคนถางเองกับมือ ก่อนออกมาแกยังร้องบอกให้เมียซึ่งทำกับข้าวอยู่ที่ชานครัวเก็บปลาที่ตากไว้บนหลังคากระท่อม แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่เมียแกจะโผล่มาดักหน้าแกได้เช่นนี้ ทั้งที่ตลอดเวลาที่แกเดินมาตามทางด่านนั้น ไม่มีเลยซึ่งเสียงวิ่งเสกสากของใครหน้าไหนจะล่วงหน้ามาก่อน คิดได้แบบนั้นตามูจึงหันหลังกลับเร่งฝีเท้าเพื่อไปยังกระท่อมให้เร็วที่สุด ด้วยว่าเป็นห่วงลูกและเมีย ลองถ้าสิ่งใดก็ตามมันแปลงกายมาเป็นเมียแกเช่นนี้ ความปลอดภัยของครอบครัวแกนั้น ย่อมน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง แต่พอไปถึงกระท่อมกลับพบว่า ลูกและเมียกำลังง่วนกับการทำกับข้าวกับปลา พอเห็นตามูลยืนหอบหน้าซีดก็เอ่ยถามด้วยความแปลกใจ อ้าวนึกว่าจะไม่รอเสียแล้ว ลูกสาววัยสิบเจ็ดปีของแก บอกพร้อมกับก้าวพรวดพรวดลงบันไดมาหา ตามูลก็งงว่าคืออะไร หมายความว่าอย่างไร จึงถามด้วยความสงสัย เมื่อครู่พ่อมายืนเรียกว่าให้ไปช่วยพ่อหาบน้ำหน่อย พ่อได้หน่อไม้ใหญ่มาหลายหน่อ จะบอกทั้งหน่อไม้ทั้งหาบน้ำกลับมาคนเดียวทำไม่ได้ จึงย้อนกลับมาเรียกฉัน ให้ไปช่วยไงอย่างไรแล้วจ๊ะ แกก็แย้งว่าไม่ได้กลับมาเรียกแต่อย่างใด หน่อไม้อะไรแกไม่รู้เรื่อง แต่ลูกสาวแกถลึงตาเข้าใส่ แถมยังแย้งกลับมาเชิงเยาะว่า เห็นที ตามูจะแก่จนเลอะหรือไม่ก็เล่นเป็นเด็กเสียแล้วละมั้ง ก็ยังเห็นอยู่ว่าตัวแกมายืนเรียกโวกเวก พ่อบอกให้รอเดี๋ยวเดียว กับปัดตูดรีบวิ่งหนีเข้าป่าไปไม่เหลียวหลัง นี่ลูกสาวแกกำลังจะตามไปอยู่พอดี พ่อไม่ได้กลับมาเรียกเองจริงๆ เอ๊ะ พ่อนี่ยังไงไม่ใช่ใช่คนเดียวนะ แม่เองก็เห็น ยังบ่นอยู่เลยว่ามาเรียกแล้วไม่รู้จักรอ เกิดฉันหลงไปจะทำยังไง เท่านี้ตามูลก็ทราบแล้วว่าสิ่งชั่วร้ายมันจ้องจะเล่นงานครอบครัวของแกแน่ๆมันพยายามจะหลอกล่อแปลงกายเป็นใครคนใดคนหนึ่งเพื่อดึงเอาคนที่หลงกลไปเป็นเหยื่อ แกบอกเล่าเรื่องทุกอย่าง และสิ่งที่แกคาดเดา ให้กับลูกและเมียฟังเพื่อระวังตัว เมื่อทั้งคู่ได้ฟังก็ถึงกับหน้าถอดสี อยากจะกลับบ้านเสียเดี๋ยวนั้นเลย เอานะตัวกูเองก็มีดีไม่ใช่น้อย ขอพวกมึงอย่าห่วงมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกตราบใดที่กูยังอยู่ คืนนั้นสิ่งที่แกกังวลก็เป็นจริง เมื่อกลางดึกขณะที่ทุกคนในบ้านเข้านอนกันหมดแล้ว เสียงแว่วเรียกชื่อตามูล ดังมาจากทางด้านที่มุ่งไปทางน้ำตก เสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ที่สุดก็มาดังอยู่หน้าบ้าน พี่มูลพี่มูลไปช่วยฉันหาบน้ำหน่อย มันหนักฉันหาบไม่ไหว ทั้งลูกและเมียของตามูลถึงกับผงักสะดุ้งเฮือก เพราะจำได้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงเมียของแก ซึ่งเจ้าตัวนั่งตัวสั่นกอดลูกอยู่ในมุ้ง แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไร มันเอาแน่ มันจ้องจะเอาเราให้ได้ ตามูลกัดกรามกรอดพูดด้วยสีหน้าเครียดเขม็ง พ่อมูลจ๋ามาช่วยหนูหน่อยจ้ะพ่อ หาบน้ำมันหนักเหลือเกิน คราวนี้เสียงมันเปลี่ยนไป เป็นของลูกสาวแก ซึ่งเจ้าตัวก็นั่งตัวสั่นกอดกับแม่อยู่ในมุ้งเช่นกัน ตามูลถลึงตัวลุกพรวดขึ้นยืนด้วยความโมโห ยังไม่ทันได้สบถกลด่าหรือกระทำใดๆ คราวนี้เสียงเรียกก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง แก้วตาเอ้ยมาช่วยพ่อหน่อยลูก ทั้งหน่อไม้ทั้งหาบน้ำ พ่อเอามาคนเดียวไม่ไหว ครั้งนี้ ตามูลโกรธจนหน้าแดง ลี้เข้าไปคว้าเอาปืนลูกซองเดี่ยว ที่วางเพียงอยู่ตรงโคนเสากระท่อมด้านหัวนอน หักลำกล้องดึงเอากระสุนออกมากำไว้พร้อมกับหลับตาไล่คาถากำกับเสียงพึมพำด้านนอกเสียงเรียกเปลี่ยนไป กลายเป็นเสียงเดินลากเท้าบนรอบกระท่อม มันกดดันจนลูกเมียของแก ร้องไห้สะอื้นตัวสั่น ตามูลเหลียวมองตามเสียงที่เดินแสกสากด้านนอก แวบหนึ่ง ที่มันเดินผ่านช่องว่างระหว่างไม้ขัดแตะที่ทำฝาบ้าน ตามูลมองเห็นเป็นร่างของหญิงชราหน้าตาน่ากลัว ผมเผ้ายาวกระเซาะกระเซิงลุงลัง ตาแดงก่ำ ผิวหนังแห้งดำคล้ำ ราวกับศพตายซากที่ถูกทิ้งไว้ไร้คนดูแลมานานนับสิบสิบปี กลิ่นสาบสางเน่าเหม็นโชยคละคลุ้งจนทุกคนแทบสำลัก ความรู้ความสามารถและคาถาอาคมของตามูลนั้นก็ไม่ใช่น้อยๆมองปาดเดียวก็รู้แล้วว่านั่นคือ ผีปอบแน่ๆ แต่มันไม่ใช่ปอบธรรมดา เราสามารถจำแลงร่างเป็นคนอื่นได้โดยไม่ต้องสิงร่างเช่นนี้ มันต้องเป็นพายปอบอย่างไม่ต้องสงสัย เพียงแต่ว่าเจ้าของของมันเป็นใคร เพราะในละแวกนี้ก็มีกระท่อมของทิดจำปาซึ่งปลูกอยู่ไกลออกไปคนละฟากเขา และทิดจำปานั้นหาใช่ผู้มีคาถาอาคมเล่นของไม่ แสดงว่าในป่าแห่งนี้ จึงมีใครคนอื่นอาศัยอยู่ด้วยเช่นกัน และมันจะต้องเป็นผู้ที่มีคาถาอาคมเสียด้วย ตามูลกั้นใจ ปอกคาถากำกับขจัดภูตผี ลงในกระสุนเป็นคาบสุดท้าย ก่อนจะยัดมันลงในปืน รอจนเสียงเดินอ้อมมาด้านหน้ากระท่อม แล้วแกก็เปิดประตูพรวด เหนี่ยวไกใส่โดยไม่ต้องเล็ง เปรี้ยง อ้า เสียงหวีดร้องที่ราวกับคนนับร้อยนับพันประสานเสียงกัน ดังระงมจนตามูลสะดุ้ง ร่างของพายปอบเมื่อต้องคมกระสุนก็กระโจนหายเข้าป่าลึกไป พร้อมกับเสียงโหยหวนที่ห่างออกไปยังทิศของน้ำตกใหญ่ ตามูลมองตามจ้องตาเขม็ง เห็นทีหากไม่พาลูกเมียกลับหมู่บ้าน สิ่งชั่วร้ายของใครก็ตาม ต้องคอยลาวีแกและครอบครัว ไม่หยุดไม่หย่อนเป็นแน่ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้ พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ